จงรู้สึกโชคดี กับทุกๆเช้าที่ยังหายใจอยู่ และก้าวผ่านช่วงเวลาที่โหดร้าย ไปอย่างรู้คุณค่า ไม่จำเป็นจะต้องลืมช่วงเวลาที่แสนโหดร้าย เพราะนั่นคือปุ๋ยชั้นดีของชีวิต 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 จงรู้สึกโชคดี กับทุกๆเช้าที่ยังหายใจอยู่ และก้าวผ่านช่วงเวลาที่โหดร้าย ไปอย่างรู้คุณค่า ไม่จำเป็นจะต้องลืมช่วงเวลาที่แสนโหดร้าย เพราะนั่นคือปุ๋ยชั้นดีของชีวิต